จริงๆก็มีอีกหลายเรื่องนะที่ผมอยากรู้ทำไมคนเราต้องอยากรู้ในเรื่องที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่อง นั้นนะ จะว่าไปมันก็ห้ามยาก
ผมคิดถึงใครคนหนึ่งแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหาเธอเจอได้ยังไงในเมืองใหญ่อย่างนี้ เขาว่ากันว่า ความเหงาบำบัดได้ด้วยเซ็กส์แต่ยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเหงามากเท่านั้น
ผมโดนหลอก
เดี๋ยวมึงเตะกูเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อความโด่งดัง
เฮ้ย ขอใจมากกว่าแจ๊ด ลุงนี้กูมาตั้งนานแล้วไอ้หาเอ้ย
แม่งเลย
เฮ้ยใจเย็นไหมเพื่อน
โอ๊ยไอ้หนู นี่อะไรเนี่ยโทรศัพท์ร้านกูพังหมดแล้วเนี่ยฮะ แล้วลูกค้าจะโทรมาสั่ง DTX ลิกี่แบรนด์เนี่ยไฟเบอร์ดีท็อก หมดกันเลย
เกี่ยวอะไรกันวะ
มันไม่ได้อยู่ในคิวที่เราซ้อมกันดิ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะ
พี่ไปเจอสาวคนหนึ่งใน TikTok
เจอสาวใน TikTok
คุยกันนะคุยกันนอกรอบอะเขามีสามีแล้วมีผัวมีแฟนแล้วอะ
เฮ้ย
เขาเป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยน่ารักอะ
มีผัวมีแฟนมีลูกป่ะ
มีแล้ว
มีลูกด้วยแล้วยังไงพี่
แต่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยคือแบบสามีเขาแบบแย่มากเลยอะชอบดื่มแบบกินไวน์อะกินตั้งแต่เช้าอะเช้ายันเช้าก็มี
กินไวน์ กินตลอดเลย
กินตลอดเลยเรื่องการพนันอีก
ผู้หญิงเล่นการพนัน เล่นไพ่หรือเล่นอะไร
เล่นไพ่
อุ้ยตาย
รู้สึกว่าชอบเล่นแบบ
เล่นไพ่
ดัมมี่
เล่นดัมมี่ด้วย
เล่นดัมมี่ใช่มีอีกเรื่องนึงอันเนี้ยพี่รับไม่ได้เลยเป็นผู้ชายยังไงอ่ะ มันติดค่าเพราะมันชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์อ่ะแล้วมันอาศัยแบบว่าความที่คนรู้จักอ่ะเนี่ยแบบว่าเอามาใช้ก่อนนู่นนี่นั่นอ่ะ
อ๋อแล้วจ่ายที่หลัง
แล้ว จ่ายที่หลังติดเป็นล้านๆอ่ะ
อุ้ยตาย
แฟนเขาก็ต้องเนี่ย
คอย support ตลอด
คอย support ไล่
คอยจ่ายตลอด
ตามจ่ายนี่เขาเรียกว่าผู้ชายเหรอถามจริง
เฮ้ย
โต๊ะเป็นไรบ้างวะ
ไอ้แจ๊คมึงไม่เดือดร้อนเลยเขาพูดถึงเมียมึงนะเนี่ย
กูก็ภาวนาให้เป็นจริงอยู่
ทำไมอ่ะ
ไปอยู่กันอ่ะอีนั่นก็ด่าเก่งนี่ก็รั่วหนักไปคงคู่เลย
พ่อปู ลูกศิษย์ไปเข้าตำหนักเขาเนี่ยเครียดเรื่องอะไรเนี่ย เป็นอะไรพี่พุทธ
เธอบอกเลิกผม
แฟนเหรอ
หมอดู หมอดู บอกเลิกให้ถอยรถ นี่ก็ติดราหูเข้าอีกแบงก์ก็ปิดวันนั้น ไม่รู้จะเอายังไงเลย
พี่มันคนละเลิกกันพี่มันมีเวลาอารมณ์อะไรสบู่ขันอะไรเนี่ย
นอกเหนือจากเรื่องเลิกเนี่ยนะยังบล็อกผมอีกอ่ะ
นี่เขาโกรธเขาเกลียดพี่ถึงขนาดบล็อกเบอร์
ก็เนี่ยอุตส่าห์เสิร์ฟเบาๆแล้วยังบล็อกได้อ่ะ
นี่พี่ไปจีบนักวอลเลย์บอลไง
ไม่รู้ว่าให้มาแค่นี้กูเล่นแค่นี้
ก็คือวาวุ่นเรื่องผู้หญิง พี่เลก็คนหนึ่งพี่พุทธก็คนหนึ่ง อาบน้ำยังเนี่ย
ทักกูไม่เหมือนคนอื่นเลยวะ
เป็นอะไรอ่ะ ฮะมีเรื่องอะไรเนี่ย
เธอหลอกผม
เขาหลอกเรื่องอะไร
ปฏิเสธผมตลอดเวลา เวลาผมจะมีอะไรด้วยอย่างเงี้ย ก็จะประดิษฐ์โรคอะไรขึ้นมานะ พอเข้าซอกคอปวดหัว อีกวันปวดหลัง อีกทีไมเกรน นี่รอบล่าสุด ไปเล่นจันทบุรีแม่งบอกห้ามวันนี้วันพระใหญ่เกี่ยวอะไรกันวะพี่ผมอยากรู้
ทั้งที่นัดกันแล้ว
ผมโดนหลอกเธอหลอกผม
ฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้าย
ผมต้องไปหาหมอพี่ หมอบอกผมเป็น ปวดหัวหนักเป็นโรคไมเกรนไมเกรน
ไอเวรมันไม่มีเพื่อนบ้าแล้ว
เด็ก
อุ้ยเซลดีครับ
ดีบอล
อุ้ย
สวัสดี
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ขนาดร่างกายยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเสียก็ยังมีความมานะมานะครับ
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมโอ้กลับดึกเหมือนเดิมเลย
ปากหมาเหมือนเดิมมึงเนี่ย
ไม่ เฮียปากกล้า
โอเค อ่ะเด็กๆเอ้ยทุกๆคน
ครับ
เสียก็ พาเด็กใหม่ มาให้ทุกคนเนี่ย
เอ้าเสียไม่ผูกไว้หน้าร้านผมห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา
อยู่ใช่กูปีจะบ้าหรือไง เธอออกจะงด
ตู้เหี้ย ตกใจใคร
เขาตกใจใคร
เสียเขาตกใจแกเนี่ย
วันนี้เสียได้พาเด็กมา ทุกคนเนี่ยต้องชอบไปแน่เลย อ่ะ ไปว่าพี่ๆเขา จับตรงไหนก็เป็นเหม็นตรงนั้นนั่นเนี่ย
เมื่อกี้เสียบอกว่าไงนะให้ไปว่าพี่ๆเขา
ไปว่าพี่ๆเขาหน่อย
อุ้ยอย่าเลยเดี๋ยวพวกพี่เขาอายุสั้น
บอกว่าหนูยังไม่แก่ค่ะ
ไม่เป็นไรยืนอยู่ตรงนั้นละอยู่ตรงนั้นละอยู่ตรงนั้นละ เดี๋ยวคืนนี้ฝันร้าย
นาค่ะ
นาหรือเน่าเนี่ย
เฮ้ย
พอได้ไหม
ทีคมเชียบรัดแชร์
ภูมิใจกับไอ้คำว่าเน่าเนี่ยนะ นาค่ะไม่ใช่เน่าค่ะ
ไหนๆก็กลับมาเจอกันแล้วอ่ะ
อะไรวะ
เรากลับมาดีกันได้ไหมอะครับ
อุ้ยไม่นะไม่นะ
คุณเหม็นเลย
เล่นตามบทดิ
หายากคนบ้าเลยเหม็นทั้งล่าง
ไม่นะคะ เรื่องเราทั้งหมดอะให้มันไปแค่ความฝันแล้วกันนะคะ
สรุปว่าคุณหลอกพวกผมมาตลอดเวลาเลยเหรอ
ไม่ได้หลอกค่ะแต่ยอมรับว่าทุกคนเอาเก่งมากค่ะ
เอาอะไร
เอาอกเอาใจค่ะ
ใจหายใจแช่ม
ให้มันเป็นอดีตไปเถอะนะคะ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยฮะ
เตะบอล
สรุปคือ ยังไง นี่เสียงงงจริงๆนะเดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่าเลเองก็ เคยไปมี อะไรกับน้องนาป่ะ
บอกแล้วไงให้มันเป็นฝัน
เล
มึงเล่นใหญ่กว่านี้ได้ปะ
มึงจะเอาเหรอ
เอาดิ
ไอ้ต้า อย่าบอกนะว่าเองอะ
ไปเฮ้ยเฮียแม่งบ้า
มีอะไรกับนาเนี่ยฮะ
ผมขอโทษครับเฮีย
ทำงี้ทำไมวะ
ก็เคยเจอกันมาก่อนที่จะมารู้จักกับเสี่ยนี้
แต่นี่คือเด็กของเสี่ยนะเว้ย
ก็เสี่ยมาทีหลัง
ถ้าเรื่องมันขนาดนี้ กลับดีกว่า ตรงนี้ไม่มีปลาหมึกเลย
ไอ้แจ๊คไม่ใช่ไฟสีส่องปลาหมึก
ไอ้เหี้ยไปแย่งผู้หญิงกันอยู่
ไม่จริง ไม่จริงผมบอกเลย ซื้อสองแถวซื้อสองแถว
มันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรพี่บอล
ไฟเบอร์ดิ
พี่ขายไปเลย
พี่
ฟังนี้
เฮ้ย เขาหลอกผมด้วย
เป็นเรื่องแล้ว โอริกอส
ผมถามคุณว่าคุณทำเพื่ออะไร
นาขอโทษ
คุณหลอกไปกระทั่งผม ผมอุตส่าห์เปิดโรงแรมเปิดห้องให้คุณ คุณก็รู้นี่ ว่าเล่นบางแสนเสร็จต้องนอนที่นั่น แล้วอีกวันนึงไปจันทบุรี ที่จันทบุรีก็เปิดโรงแรมให้คุณ แต่คุณเอาเด็กไปนอนที่ระยอง คุณทำเพื่ออะไร
มีผู้ใหญ่ไปด้วยนะ
คุณเอาผู้ใหญ่มาตบตาผม คุณเอาผู้ใหญ่มาเป็นหน้าม้าที่ร้านสุกี้จินดา เป็นไงข้อมูลผมเป๊ะ คุณยอมลงทุนไปเปิดห้องเองที่ระยอง ทางที่งานในจันทบุรี คุณหลอกผมได้ยังไง ถามดูจริงไหม
ฮะ
เล่นบางแสนเสร็จแล้วไปไหนต่อ
เล่นบางแสนเสร็จก็ไปจันทร์ไง
จันทบุรีร้านอะไรดูกูแดกจันทบุรี
ดูกูแดก
ร้านที่เขาเปิดที่พักให้ไหม
เปิดที่
เปิดระยองไม่มีโปรแกรม แต่เขาไปเปิดนอนที่ระยอง
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ครับ ก็อยู่ระยองเขาเดินสะดวกไงพักพวกก็เยอะคนเปิดห้องให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ต้อยยังไม่คัดอีกเหรอ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิคร้าบ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิคร้าบ ก็มาดิคร้าบ ก็มาดิคร้าบ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิคร้าบ